หมิงหมิงมาแล้วจ้า เบื่อและไปเอาโทรศัพท์มาดูดีกว่า เอากล่องนี้ไว้บนไหนดีอะเอาไว้ตรงนี้ เด็กก็อยากมีเด็กนะไง
อะไรอ่ะพี่หมิง งานการไม่รู้จักทำ การบ้านก็ไม่รู้จักทำ หนูเล่นแต่เกมเนี่ย มันไม่ไหวเลยนะลูก
ก็แม่มีแต่เรื่องงานค่ะไม่เล่นกับลูกสักอย่างเลย ตอนนั้นก็เล่นกับลูก
โอ้ยแต่หนูอ่ะ
เล่นเกมต่อดีกว่า ถ้าจ๋ากับแม่งานยุ่งไปเลยเล่นข้างนอกดีกว่าเบื่อแล้ว มาบอกพ่อกับแม่ขายของไม่มีเวลาให้เราเลย แล้วก็ไม่เล่นกับเราด้วย ทำไมเจ้าเหมียวเขามีเพื่อนนะทำไมเราไม่มี ทำไมเราไม่มีเพื่อนนะ ลูกชิ้นน่าอร่อยจัง เดินมาตั้งไกลหิวก็หิวแต่เราไม่มีเงินซื้อ ไม่มีตังค์ซื้อเดินไปหาเพื่อนเล่นดีกว่านั่นไง ร้านนั้นเราเคยไปเล่นอยู่กับพี่ ให้นั่นแหละขนมนี่เราก็ไม่มีตังค์ซื้อ ไปดีกว่า เป็นมาไกลแล้วไม่มีเพื่อนเล่นสักคนเลยพี่อาเดียวก็ยังกินข้าวอยู่กับพ่อก็ไม่ว่า
แม่
ขายแต่ของไม่สนใจหนูเลย กลับบ้านดีกว่า นี่เรามาที่ไหนเราจำทางกลับบ้านไม่ได้ สงสัยเราต้องหลงทางแน่ๆเราต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ ทางนี้ หรือว่าทางนู้น ไปทางนู้นดีกว่า มาถูกทางนี้เนี่ยหรือว่าทางนี้หรือว่าทางนี้ไปทางนี้กว่า กลับบ้านไม่ถูกเลย ทำไงดี นั่งออกมาเลย
แม่แม่ ลูกหาย
เอาปลาหายไปไหนเมื่อกี้ก็ยังเล่นเกมอยู่เลย
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันก็เราอ่ะมัวแต่ขายของกันเนี่ย ไม่ได้สนใจลูกเลยเราก็มีแต่บ่นให้ลูกอ่ะว่าลูกเล่นแต่โทรศัพท์มา
เออจริง จริงด้วย จริงด้วยป้า เราลืมเลยขายแต่ของไม่ได้สนใจลูกเลยอะ ไม่น่าล่ะแล้วลูกไปไหนล่ะตอนนี้อะป้าต้องออกตามหาแล้วนะ
ไปกันเถอะแม่ไปเป็นห่วงลูก
ต้องออกตามหาพี่หมิงละ
อุ้ย
เอ๊ะ
เสียงใครร้องไห้
เออใช่ป้าเสียงใครร้องไห้เดี๋ยวต้องเดินตามเสียงแล้วว่า
เออ เสียงใครร้องไห้แม่เหมือนเสียงลูกเราเลยอ่ะ
เออจริงๆด้วยไหนไปดูซิแต่มันเสียงมาจากตรงนี้นะป้าใช่
ไปดู ใช่ไหมไหนแม่ไปดูซิ
เฮ้ยจริงๆด้วยป้า
เฮ้ยจริงๆด้วยแม่นี่ไงลูก
เฮ้ยพี่หมิงร้องไห้ตรงนี้อุ้ยพี่หมิงแม่ขอโทษแม่ขายแต่ของแม่ลืมดูเลยว่าพี่หมิงอ่ะ ไม่มีใครอยู่ด้วยพี่หมิงเล่นเกมแม่แถมแม่ยังดุพี่หมิงอีกอ่ะต่อไปเนี้ยแม่จะใส่ใจพี่หมิงกว่านี้นะโอเคไหม
ป้าก็ขอโทษนะลูกป้ามัวแต่ขายของอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วก็มีแต่ว่าให้ลูกมีแต่โทษลูก
อืม ไม่ได้สน ใช่
ครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AmingmingTV เพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บุยบุย